เนี่ยมันมีปัจจัยอยู่ห้าปัจจัยนะคะ ที่ทำให้เกิดดินนะคะ หลักๆ อันแรกเลยก็คือวัตถุต้นกำเนิดดินนะคะ วัตถุต้นกำเนิดดินเนี่ยก็จะเป็นพวกหินพวกแร่ทั้งหลายเป็นที่ราบลุ่มอะไรพวกนี้เรียกว่าสภาพภูมิประเทศนะคะภูมิประเทศแตกต่างกันนะคะ ก็ให้ดินที่ออกมาไม่เหมือนหรือการกระตุ้นหรือการเร่งทำให้ดินเนี่ยมีการพัฒนาเห็นแร่ย่อยสลายเร็วขึ้นและพัฒนากลายเป็น กิ้งกือมีไหมอ่ามีกิ้งกือนะคะ ตัวตุ่นตัวตุ่นก็เป็นสิ่งมีชีวิตในดินนะมีหนูด้วยเนาะมีหนูนะคะนอกประกอบไปด้วย เขาเรียกว่าหยาดน้ำฟ้า น้องๆรู้จักคำว่าหยาดน้ำฟ้าไหม อ่าหยาดน้ำถ้าคนไหนไม่เคยเห็นนะคะให้มองไปด้านนอกนะคะหินก้อนใหญ่ๆที่ซ้อนกันตรงนั้นนะคะเรียกว่าหินแกรนิตนะคะซึ่งหินแกรนิตตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นกลุ่มธาตุอาหารมีมีเยอะมีสูงนะคะแล้วดูรากพืชรากพืชลงมาดีไหมคะ ดีก็แสดงว่ามันไม่มีชั้นอุปสรรคอะไรที่จะปลูกต้นไม้นะคะปลูกต้นอะไรก็ได้นะปลูกผักรากผักแค่สิบเซนรากผักก็ลงได้ปลูกไม้ป่าไม้ยืนต้นรากลึกเมตรหนึ่งเขาก็ลงได้นะคะแต่ถ้าเทียบอีกฝั่งหนึ่งฝั่งนี้เป็นไงคะมีแต่หินรากลงมาได้แค่กี่เซนเองสิบเซนนะคะสิบเซนปลูกต้นไม้อะไรก็ไม่ได้นะคะ ซึ่งดินที่เป็นลักษณะดินไม่ดีนะคะหรืออันนี้เขาจะเขียนไม่เพราะเนาะก็เขียนว่าคำว่าดินเลวนะดินดีดินไม่เลวดินเดียวกันนะคะดินเนี่ยในประเทศไทยมากกว่าเกินครึ่งนึงอ่ะเป็นดินไม่ดี นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเหลือดิน แค่นิดเดียวเองที่เป็นดินที่ดีใช้ในการเกษตรเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าน้องๆพอคุณพ่อคุณแม่มีที่ดินที่เป็นดินดีลักษณะนี้นะคะน้องๆเก็บไว้นะคะอย่าไปขายนะอย่าไปให้เขาไปทำโรงงานอย่าให้เขาไปทำอย่างอื่นนะคะเก็บไว้สงวนไว้เป็นพื้นที่ทางการเกษตรนะคะเราจะได้สามารถปลูกผักปลูกต้นไม้แล้วมีผักผลไม้ที่ปลอดภัยแล้วก็กินแล้วก็ธาตุอาหารสูงพอเราต้นไม้ดินมีธาตุอาหารสูงผักหรืออะไรที่เราปลูกไปอ่ะมันจะมีธาตุอาหารสูงเรากินเข้าไปเราก็จะสุขภาพแข็งแรงนะคะ อ่าเทาเทาจางๆอ่าจางๆนะน้ำตาลจางอันนี้เทาเข้มนะคะอ่าถ้าเป็นน้องเป็นเลือกดินน้องจะเลือกดินไหนคะในการปลูกต้นไม้ อ่าดินนี้เนาะดินนี้คนไหนคนตรงกลางดินนี้ใช่ไหมคะอันนี้เอาไหม อ่าได้นะคะพอได้นะคะพอใช้ได้จากในนี้ถ้าดูสีดินตรงเนี้ยน้องๆว่าดินหมายเลขอันนี้คือดินหมายหนึ่งสองสามสี่ห้าดินหมายเลขไหนที่คิดว่าธาตุอาหารน้อยสุดคะ สองเนาะอันนี้คือลักษณะคร่าวๆนะคะถ้าเราจะดูดินดู ประเมินธาตุอาหารในดินได้คร่าวๆจากสายตานะคะโดยที่เราไม่ได้เก็บดินวิเคราะห์อันนี้เราประเมินได้เลยนะคะคร่าวๆว่าดินที่เป็นสีจางๆเนี้ยธาตุอาหารจะต่ำนะคะดินสีดำๆอย่างเงี้ยธาตุอาหารอาจจะสูงแต่มีข้อแม้นะคะดินสีดำบางประเภทนะคะก็ไม่ใช่ดินที่ดีเท่าไหร่นะเพราะมันจะมีบางตัวดินสีดำบางชนิดจะมีแร่เขาเรียกว่าแร่แมงกานีสนะคะอยู่ในดินซึ่งแร่แมงกานีสถ้ามีในดินอย่างเยอะๆไม่ดีนะคะมันจะเป็นพิษต่อต้นไม้นะคะต้นไม้ก็จะตายนะคะไม่ดี นะคะ ดินถ้าเรามองที่พื้นราบเราจะมองไม่เห็นความลึกของดินนะคะกว้างประมาณหนึ่งเมตรพอเราลองขุดหลุมดินเข้าไปลึกขนาดนั้นเนี่ยจะเห็นว่าดินจะมีการแบ่งชั้นนะคะแบ่งชั้นขึ้นมาจะสังเกตว่าเป็นชั้นชั้นอันนี้เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะคะน้องๆไม่ได้มีการปรุงแต่งไม่ได้ไม่เหมือนกันนะคะการจัดการดินก็จะไม่เหมือนกันด้วยนะคะถ้าถ้าดูเนี่ย ดินเนี่ยจะแบ่งเป็นชั้นชั้นนะคะชั้นบนสุดคือชั้น โอ นะคะเป็นชั้นที่มีการสะสมของใบไม้ต่างๆร่วงหล่นทับถมมานะคะชั้นต่อไปก็เป็นชั้น A นะคะชั้น A นั่นชั้นดินบนเป็นชั้นแถวบางอันก็เป็นดินทรายนะคะซึ่งในกรมพัฒนาที่ดินเองนะคะเขามีการจำแนกชุดดินนะคะปัจจุบันยังมีมากกว่าสามร้อยชุดดินนะคะจำชื่อได้หมดไหมสามร้อยชุดดินไม่ได้พี่คนหนึ่งพี่ก็จำไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อให้เป็นการง่ายนะคะเขาก็เลยเอาชุดดินทั้งสามร้อยกว่าชุดดินเนี่ยมารวมกลุ่มกันให้มันลดจำนวนลงเหลือทั้งหมดเนี่ยหกสิบสองกลุ่มชุดดินเขาก็จะเอาชุดดินที่มี หน้าตาดินคล้ายๆกันต้นกำเนิดคล้ายๆกันมีการจัดการคล้ายๆกันนะคะมีปัญหาเกี่ยวกับการปลูกพืชคล้ายๆกันไปรวมอยู่ในกลุ่มเดียวกันนะคะแบ่งออกเป็นหกสิบสองชุดดินนะคะ แล้วเขาก็จะแยกไปอีกถ้ากลุ่มชุดดินที่หนึ่งถึงยี่สิบห้าจะเป็นดินที่ลุ่ม ที่ลุ่มก็ที่ต่ำๆใช่ไหมคะเหมาะกับการ ทำนานะคะมีสภาพน้ำขังพื้นที่อยู่ที่ลุ่มตั้งแต่กลุ่มหนึ่งถึงยี่สิบห้านะคะกับกลุ่มห้าสิบแปดถึงห้าสิบเก้านะคะก็จะเป็นที่ลุ่มแล้วกลุ่มยี่สิบหกนะคะถึงกลุ่มหกสิบสองจะเป็นที่ดอนนะคะเป็นชุดกลุ่มชุดดินดอนซึ่งพวกนี้จะเหมาะกับการปลูกพืชไร่ปลูกไม้ผลอะไรต่างๆนะคะก็จะแยกคร่าวๆเป็นเป็นกลุ่มๆนะคะอันนี้ก็คือเป็นตัวอย่างชุดดินนะคะที่เราพบในภาคตะวันออกทั้งหมดนะคะ อ่าทีนี้น้องจะเห็นว่าดินเนี่ยหน้าตาหลากหลายไม่เหมือนกันเลย นะคะบางอันก็บางดินก็ปลูกพืชได้ดีบางอันก็ปลูกพืชไม่ดีอย่างที่พี่เกริ่นไว้คร่าวๆแล้วนะคะว่าดินในประเทศไทยเกินกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นดินไม่ดีนะคะดินไม่ดี เราก็สามารถปรับปรุงได้นะคะแต่มีดินไม่ดีหลายประเภทนะคะที่ปรับปรุงยังไงก็นะคะจะมีอยู่ห้ากลุ่มนะคะห้ากลุ่มดินนะคะอันที่สามก็เป็นดินทรายจับนะคะอันที่สี่เป็นดินตื้นที่ห้าเป็นดินอินทรีย์ นะคะพี่ขอเริ่มจากดินอินทรีย์ก่อนเนาะดินอินทรีย์สีดำไหมคะดำไหม มันควรจะเป็นดินที่ดีใช่ไหมคะปลูกต้นไม้ควรจะดี สีดำๆเนี่ย มีความเป็นกรดจัดมากนะคะถ้าลองเอาเอาเอาไอ้ตัวที่วัด พี เอช เนี่ยค่ะไปวัดดูจะประมาณสามได้แค่สามแค่สี่ซึ่งเป็นเปรี้ยวจัดมากปลูกต้นไม้ก็ไม่เลี้ยงถึงแม้ว่าอินทรีย์วัตถุสูงมากเลยมีอินทรีย์วัตถุมากก็จริงสีดำคล้ำก็จริงแต่เวลาที่ดินเป็นกรดจัดมากปลูกต้นไม้ไม่ได้นะคะเพราะว่ากรดมันจะไปกัดกร่อนทำให้เนื้อเยื่อต้นไม้เนี่ยตายได้นะคะอันที่สองคือมันมีก๊าซ เวลามีก๊าซ น้องๆน่า ยุคนี้น่าจะไม่มีแล้วอาจจะไม่เคยเห็นนะคะคือสมัยก่อนๆเนี่ยจะมีชาวบ้านนะคะไม่ไม่รู้เท่าไม่ถึงการก็ไปในพื้นที่ป่าพุเขาก็ไปเอาน้ำออกระบายน้ำออกจากป่าพุเพื่อที่จะปลูกต้นไม้นี้พอระบายน้ำออก ทีนี้มันก็มีก๊าซใช่ไหมที่พี่เล่าให้ฟังแล้วในนี้มันมีก๊าซเวลาก๊าซมันโดนออกซิเจนอากาศร้อนๆมันเกิดไฟไหม้ มันก็ลุกป่าพุอย่างที่ข่าวสมัยก่อนเลยแดงไฟไหม้อะไรเงี้ยเวลาไหม้แล้วเผาไหม้ทั้งป่าเลยค่ะอันนี้ก็ไม่ดีนะคะซึ่งเวลาดับไฟจากป่าพุก็เป็นไฟอะไรที่ดับยากมากเราไม่สามารถที่จะเอาน้ำเนี่ยไปลดลากจากด้านบนเพื่อจะดับมันได้ ได้ใช่ค่ะเพราะมันมีออกซิเจนเวลาแก้ไขไฟไหม้นะคะในป่าพุเขาจะต้องใช้สารเคมีโปรยจากด้านบนเพื่อจะดับไฟด้านบนกับทำอีกอย่างคือเอาน้ำนะคะใส่เข้าไปที่ใต้ดินเติมน้ำให้เต็มขึ้นมาเหมือนเดิมเพื่อที่ไม่ให้ดับไฟที่อยู่ด้านล่างเพราะว่าไฟที่ลุกเนี่ยมันจะลุกด้านล่างนะคะอันนี้ถึงบอกว่าเป็นดินที่ที่ดำก็จริงแต่ว่าไปใช้ทางการเกษตรไม่ดีนะคะเป็นเป็นดินมีปัญหาตัวหนึ่งซึ่งตรงนี้เนี่ย ในในทางการเกษตรแล้วเราจะอนุรักษ์ไว้ให้เป็นพื้นที่ป่าชายเลนนะคะคือเราสงวนไว้อย่าไปทำอะไรเขานะคะปล่อยเขาเป็นที่ป่าชายเลนไปนะคะ ส่วนตรงนี้ดินตื้น เนี่ยดูสิคะมันตื้นมากเลยแค่ ห้าเซนเองนะคะปลูกต้นไม้ยังไงก็ปลูกยากค่ะน้องเอาจอบไปขุดน้องก็เจาะไม่ลงนะคะ เอาเอาจอบขุดไปจอบเด้งกลับมาตีหน้าเรานะคะแบบนี้ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ไม่แนะนำนะคะให้ไปใช้ประโยชน์ทางการเกษตรนะคะเพราะว่าถามว่าเราปลูกได้ไหมปลูกได้เหมือนกันแต่ว่าเครื่องมือเครื่องไม้ที่จะมาใช้ในการปลูกเนี่ยจะต้องพิเศษใช้แค่จอบอย่างเดียวก็ไม่ได้นะคะเขาต้องใช้เครื่องมือเจาะเจาะดินเอาดินที่เป็นดินแข็งๆเนี่ยออกเสร็จแล้วเติมดินดีๆเข้าไปใหม่แล้วถึงปลูกต้นไม้ได้ซึ่งจะต้องใช้แรงงาน แล้วและเครื่องมือเครื่องจักรใหญ่ซึ่งซึ่งไม่เหมาะนะคะ ลงทุนสูงความคุ้มค่าต่ำอย่างเช่นว่าเราลงทุนใช้เครื่องจักรขนาดใหญ่แล้วเราปลูกผักขายผักได้กิโลละห้าบาทเนี้ยก็ไม่คุ้มนะคะ อันนี้เราก็เลยสงวนไว้นะคะ อาจจะอาดินลูกรังเหมาะสมในการไปทำถนนนะคะ ก็อาจจะเอาไปทำถนนได้นะคะ เป็นกลุ่มดินทรายจัดนะคะ ถ้าอยู่ในกลุ่มดินก็จะไปอยู่กลุ่มดินที่ สี่สิบสี่ นะคะ เป็นส่วนใหญ่ ซึ่งปัญหาของดินทรายจัดเราก็จะเห็นว่าสีเขาจางใช่ไหมคะ สีเขาจางธาตุอาหารต่ำ ระบายน้ำดีเกินไป เวลาเรารดน้ำ ลด รดน้ำไปโหตั้งตั้งหนึ่งบัวเนี่ย ยังไม่ถึงรากพืชเลยนะคะ รดลงไปหายแฟบไปหมดเลยนะคะ อันเนี้ยก็จะเป็นปัญหานะคะในการปลูกต้นไม้นะคะธาตุอาหารน้อยด้วยต้นไม้เราจะโตไม่ดีนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยสามารถปรับปรุงดินได้นะคะ โดยการใส่อินทรีย์วัตถุนะคะพวกปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกปรับปรุงดินให้เขามีธาตุอาหารเราสามารถปลูกต้นไม้ได้นะคะ ยกเว้นว่าถ้าเป็นดินทรายจัดเหมือนเหมือนหาดทรายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เวลาปลูกก็คือชนิดพืชที่เลือก มันก็จะต้องเลือกบางพืชนะคะปลูกได้ไม่กี่อย่างอย่างเช่นมะพร้าวอย่างเงี้ยก็พอพอได้นะคะ แต่ก็ถ้าจะมาปลูกต้นไม้อย่างอื่นก็จะเป็นอุปสรรคนะคะ ต่อไปดินเปรี้ยวจัดนะคะ ตัวนี้ดินเปรี้ยว เนาะใครเคยเห็นที่บ้านใครมีดินแบบนี้มั้งคะ ถ้าลองชิมดิน แต่รู้ว่าน้องๆไม่ไม่ชิมหรอก ถ้าชิมเนี่ยมันจะมีรสเปรี้ยวเลยนะคะ เพราะว่าในเนี้ยมันจะมีอิทธิพลของกรดกำมะถัน ซึ่งมันจะมีรสเปรี้ยวนะคะ รสเปรี้ยวดินนี่มีหลายรสนะคะ มีรสเปรี้ยวก็มีรสเค็มก็มี รสหวานไม่ไม่มี รสหวานไม่มี รสจืด อันเนี้ยที่เรียกรสจืดนะคะ เพราะธาตุอาหารต่ำเรียกรสจืดนะคะ ดินที่มีรสชาติต่างๆเนี่ยถือว่าเป็นดินไม่ไม่ค่อยดีนะคะ ดินเค็ม เค็มมากก็ไม่ดีเหมือนคนนะคะ ซึ่งดินเค็มก็จะจะจะมีทางด้านนู้นนะคะ อันนี้ดินเปรี้ยวจัดมันเป็นกรดจัดนะคะ กรดกำมะถันด้วย เวลาปลูกต้นไม้เจอกรดจัดนะคะ ต้นไม้ก็ตายนะคะ ไม่ไม่ค่อยเหมาะสม ถ้าน้องๆเข้ามาดูใกล้ๆนะคะ น้องๆจะเห็นจุดของฟางข้าวนะคะ อันนี้เขาเรียกว่าแร่จาโรไซต์นะคะ เห็นไหมคะ เหลืองๆแบบนี้นะคะ
จาเราไซไม่ใช่
ถ้าถ้าเจอก้อนใหญ่สีมันทองเลยนะคะ สีมันทองเลยเหลืองอลาม บางคนไม่รู้นึกว่าทองนะคะ อันนี้เขาเรียกทองเหมือนกันแต่เราเขาเรียกทองคนโง่นะคะ ไม่สามารถเอาไปขายได้นะคะ แล้วก็มีปัญหาทำให้เวลาที่แร่เนี้ยโดนน้ำแล้วกลายเป็นกรดกำมะถันด้วยนะคะ ตรงนี้
พบมากในแถวจังหวัดไหนครับ
แต่เชิงเทราก็มีค่ะ ในจังหวัดฉะเชิงเทราก็มีที่ลุ่มจะจะพบในที่ลุ่มต่ำๆหน่อยนะคะ ขุดลงไปลึกๆเนี่ยจะเจอ ถ้าถ้าเราเจอจาโรไซต์ที่ที่ตื้นคือ